มามะน้องๆมาท่องโลกกว้างไปกับพี่รูลู่ สวัสดีจ้าน้องๆก่อนเราจะเริ่มท่องโลกกว้างไปด้วยกันพี่รูลู่ขอถามอะไรหน่อยสิจ๊ะน้องๆน้องๆรู้ไหมเอ่ยว่าเงินที่เราได้มาแล้วใช้ไปเรียกว่าอะไร ใครตอบพี่รูลู่ว่ารายรับกับรายจ่ายเยี่ยมไปเลยจ้าถ้าอย่างนั้นวันนี้เราจะมาท่องโลกกว้างกันเรื่องนี้เลยนะจ๊ะน้องๆรายรับหรือเรียกอีกอย่างว่ารายได้หมายถึงเงินที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตได้จากการทำงานหรือการประกอบอาชีพเช่นแม่ค้าก็จะมีรายรับจากการขายสินค้าและมีกำไร ช่างซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้ามีรายรับจากการให้บริการซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆและอย่างเกษตรกรเนี่ยก็มีรายได้จากการขายผลผลิตจ้ะน้องๆน้องๆฟังพี่รูลู่ต่อเลยนะ มีรายรับก็ต้องมีรายจ่ายด้วยนะจ๊ะ รายจ่ายก็อย่างเช่นค่าน้ำค่าไฟ ค่าเทอมและของใช้ที่จำเป็นรายจ่ายของแต่ละครอบครัวเนี่ยไม่เท่ากันนะจ๊ะน้องๆเพราะจะขึ้นอยู่กับจำนวนสมาชิกในครอบครัว ถ้าจำนวนสมาชิกมากรายจ่ายก็มากตามไปด้วย แต่ น้องๆจ๊ะถ้าสมาชิกช่วยกันประหยัดก็จะสามารถช่วยให้ครอบครัวลดค่าใช้จ่ายลงได้นะ นอกจากรายรับและรายจ่ายแล้วแต่ละครอบครัวก็ควรมีเงินออมไว้ด้วยส่วนหนึ่ง จะได้เอาไว้ใช้จ่ายในเวลาที่จำเป็นอย่างเช่นมีสมาชิกในครอบครัวเจ็บป่วยไงล่ะจ๊ะ รู้อย่างนี้แล้วน้องๆก็ต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัดด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า